ผมเช่นเคยครับผมมาอีกหนึ่งคันมิตซูครับตั้งวาวครับวันนี้ ก็อาการมีเสียงหอนครับในเครื่องนี่ฮะ เป็นร่องครับ เป็นรอย นี่ครับอีกสูบหนึ่ง ก็ตรวจเช็คครับเบื้องต้นวาล์วยันครับคันนี้จะให้ช่างหนอมกำลัง ไล่ตั้งวาล์วใหม่ครับ ก็ตัวนี้ก็ 0.9 กับ 1.4 ครับ ค่า feeler gauge มาตรฐานของมิตซู อันนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างหนอมตัว อันนี้สูบสูบนี้สูบ2เพราะอันนี้ก็สูบ1 overlap อยู่ครับตอนนี้ก็ตั้งสูบ4แล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาสูบ 2ก็ไล่จากหลังขึ้นมาหน้าครับฝั่งนู้นไอดีแล้วก็มาฝั่งไอเสียเหมือนเดิมครับทุกรุ่นเหมือนกันครับไม่มีอะไรมากตั้งวาล์ว ก็แค่หมุน mark ให้ตรงพอครับนี่ครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวนี้ก็ไม่แกะฝาก็ได้นะครับตัวเราผมก็มีนี่ครับ เอ้า ครับผมก็ mark ตรงก็ ลุยเลยครับไม่มีอะไรมากนี่ฮะ feeler gauge ก็แทงเข้าไปครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งของไอเสียครับ มิตซูมันชอบเป็นครับเพราะว่ารถค่อนข้างจะตั้งวาล์วชิด แล้วก็ขี่ไปสักพักวาล์วยันไวง่ายครับแล้วเนี่ยครับมันยันพอยันลูกกลิ้งเนี่ยมันจะติดตลอดครับนี่ ครับแคมเรามันเป็นรอยนะครับเป็นเส้นเพราะว่า วาล์วมันยันครับมันก็จะมีเสียงหอนเวลาวิ่งครับ เสียงแปลกๆหน่อยครับแล้วก็ บางทีไอเสีย แลบออกฝั่งกรองอากาศก็จะมีเสียงดังหน่อยนึง ตัวนี้ก็ปัญหาครับวาล์วยัน ก็จะมีเสียงแปลกๆของรถยนต์ครับการใช้งานวาล์วมีการสึกหรอแน่นอนครับไม่ต้องห่วงว่ากี่แสนกิโลประมาณแสนโลก็เช็คแล้วแต่รถเก่ารถโบราณครับ อยู่ที่การใช้งานครับ ว่ารถมีอาการมีอืดไหมวิ่งมีเสียงไหมครับประมาณนั้น กำลังอัดดีไหมอัตราเร่งดีเหมือนเดิมไหมครับควรก็คือถ้า อันนี้ช่างน้อมกำลังตรวจเช็คครับ ก็อันนี้ตรวจเครื่องเย็น 1.4 ฝั่งไอเสียจะ ห่างกว่าฝั่งไอดีนะครับ เพราะว่าความร้อนมันอยู่ฝั่งนี้ครับไอเสียมันก็ อันนี้จะล็อกแล้วครับ แล้วก็คราวนี้ก็สูบ 4 อัดสุดครับก็ตั้ง ID ไอเสีย แล้วก็ไปสูบ 3 ฝั่ง ID แล้วก็มา ฝั่งไอเสีย สูบ 2 แล้วก็หมุนเครื่องอีกหนึ่งรอบ แล้วก็มาตั้งฝั่ง ID เอ้ยมาตั้งฝั่งสูบหนึ่ง ทั้ง ID ไอเสีย แล้วก็ไขว้มาเหมือนเดิมครับ ถ้าจำไม่ได้ก็คือสังเกตตัวนี้ครับลิฟ แคมตัวนี้มันจะยกขึ้นมันจะไม่กดนะครับ สูบไหนที่ว่าตั้งได้นะครับ อันนี้เหมือนแบบนี้ครับ อันนี้คือมันกดอยู่มันไม่สามารถตั้งวาล์วได้นะครับ แต่จะมีแบบนี้ครับ นี่ฮะมันจะกระดิกได้แบบนี้ครับ ก็เอามาให้ดูอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับเจ้า มิตซูบิชิไททันครับผมตั้งวาล์วคันนี้ก็ เดี๋ยวตั้งวาล์วใหม่ครับ อาการรถ มีเสียงหอนในห้องเครื่องครับ เกิดจากวาล์วยันครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ